สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจะ เริ่มไอ เริ่มแบบว่าจะเป็นหวัดกันไข้หวัดใหญ่กันนะทุกคน ช่วงนี้ก็คือเด็กที่โรงเรียนเอานะค่าโรงเรียนกันเยอะครูก็เหมือนกัน ติดไข้หวัดจอยก็เป็นเพื่อนๆเพราะว่าจอยคิดว่า ไม่ได้คิดว่า เพราะว่าทำงานที่โรงเรียนกับกับคนกลุ่มมากอะนะเราหายกลับไปทำงานอีกก็เป็นอีก นะเพื่อนๆนะมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แล้วทีนี้จอยก็ได้ฉีดยาไข้หวัดใหญ่ไว้แล้วเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นมันก็เป็นไม่หนักไงนึกภาพออกปะ เป็นไม่หนักเป็นไม่หลายวันบางที ถ้าไม่ได้ฉีดยาวัคซีนนะ เป็นนี่โหอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะเคยเป็นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ฤดูเนี้ยนะคนจะป่วยเยอะทุกคน นะไม่ใช่มีแต่จอยหลายคนก็ป่วย ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยจะมีเมนู แบบว่าซดแบบ <coughs> อุ่นๆ เพราะว่าจอยไอไอแห้งๆไอเป็นเวลา ไอแล้วจะหูเจ็บร้าวหน้าอกแผ่นหลังมากเลย <coughs> เลยแบบ จะต้มกระดูกเป็ด เพราะว่าพี่แอนดี้ซื้อเป็ดมาให้เมื่อวานใช่ไหม ทีนี้จอยก็เลยจะต้มจ้ะต้มยำนะคะจอยก็มีไอ้นี่ ไอ ไอ้ก้อนต้มยำนะคะ จากเมืองไทยเรานั่นแหละ แล้วก็มะนาว มะขามเปียก ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ พวกเครื่องเทศ สามีไม่กินนะ เพราะว่าจอยวันนี้จอยอยากทำสองเมนูทุกคนพี่แอนดี้เขาทำไอ้ slow cook beef นะ ส่วนจอยก็จะกินก่อนเขาเนี่ยนะ ตอนเย็นๆก็จะกิน slow cook beef กับสามี แต่ตอนนี้จะซดอะไรแบบอุ่นๆ ให้มันโล่งๆคอหน่อย <coughs> เมื่อคืนก็ไปงานแต่งงานของ ลูกพี่ลูกน้องของพี่แอนดี้ ลูก ลูกของน้องสาวแม่ย่าจ้ะก็ได้เจอรวมญาติกันนั่นแหละเพื่อนๆนะเดี๋ยวจอยก็จะลงคลิปให้ดูตอนท้ายๆเนาะให้ดูตอนท้ายๆบรรยากงบรรยากาศอย่างเงี้ยจ้ะแต่จะบอกไว้ก่อนนะการแต่งงานเอ่อ เอ่อตอนที่เขาแต่งงานเขาบงเขาโบสถ์พวกจอยไม่ได้ไปกันเขาไม่ได้เชิญกันเนาะเขาจะเชิญญาติพี่น้องเอ่อญาติพี่น้องอะ่ะไปช่วง งาน จัดเลี้ยงนะ งานสังสรรค์ตอนกลางคืนอ่ะจ้ะทุกคน แต่ตอนเข้าพิธงพิธีเข้าบงเข้าโบสถ์เขาก็เชิญแต่เอาแต่พ่อแต่แม่แล้วเพื่อนฝูงที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะ สังคมแต่งงานของที่เนี่ย คือ ขึ้นอยู่กับเจ้าสาวเขาจะเชิญอะนะพูดถึงอะ ทีนี้ <coughs> พวกจอยก็ไปจอยแม่ย่าจอยพี่สาวแอนดี้ แล้วก็ เพื่อนฝูง หรือ คนที่ทำงานร่วมกันกับ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะก็จะไปงานเลี้ยงกันกลางคืนแต่ว่าการใส่เสื้อผงเสื้อผ้าเขาจะไม่ไม่มาเน้นว่าต้องสีสันนะทุกคนนะจะใส่ยังไงก็ได้จะชุดดงชุดดำก็ใส่ไปขนาดน้องสาวของเจ้าบ่าวนะก็ลูกพี่ลูกน้องอ่ะเนาะเขาก็ใส่ชุดดำนะการใส่ชุดดำของที่เนี่ยนะในงานงานสังสรรค์เขาไม่ได้ถือจ้ะเขาไม่ได้ถือเขาไม่ได้เคร่งครัด อะไรมากมายเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่เคร่งครัดไง คืองานแต่งงานจะมานุ่งดำก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องนุ่งแบบสีสันอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขา เขาฟรีสไตล์จ้ะทุกคนนะเขาไม่มานั่งถืออะไรอ่ะมันเอาแต่ว่า <coughs> แขกเขาสะดวกอ่ะเพื่อนๆนะเขาสะดวกอ่ะ แต่ว่าตอนกลางวันนี่ก็คงจะใส่แบบมีสีสันนะตอนเข้าบงเข้าโบสถ์อ่ะแต่ตอนกลางคืนงานเลี้ยงอย่างเงี้ยก็คือเขาไม่ค่อยสนใจกันหรอกเพื่อนๆมาทุกคนเดี๋ยวมาไอ้นี่มาทำต้มยำ เป็ดกันเลย
จอยก็จะทำสไตล์ของจอยง่ายๆจ้ะทุกคนจอยก็ใส่ไอ้ก้อนต้มยำไปสองก้อนจ้ะเครื่องทงเครื่องเทศก็ใส่ลงไปจะมีอะไรก็ใส่ลงไปมันหาได้อะไรที่อังกฤษก็ใส่ลงไปเนาะ คือจอยรู้สึกแบบว่าบางทีถ้าคุยมากๆนานๆนะเพื่อนๆมันรู้สึกแบบเสมหะมันขึ้นมามันก็ทำให้จอยไอพอจอยไออ่ะจอยรู้สึกว่าจอยอ่ะเจ็บซี่โครงแล้วก็เจ็บแผ่นหลังเพื่อนๆบางทีมันปี๊ดขึ้นมาแสบแป๊บขึ้นมาขนาดจอยไม่ได้ไอตลอดเวลานะเพื่อนๆมันจะไอเป็นช่วงๆอ่ะมันจะคอแห้งไอเป็นช่วงๆอ่ะเพื่อนๆพอไอทีนึงอ่ะเสมหะมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนตอนพากอยู่เนี่ยมันก็จะเริ่มเหมือนกันเริ่มแบบคันๆคอไอแบบแห้งๆช่วงเนี้ยไข้หวัดใหญ่ที่อังกฤษเขาระบาดนะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือข่าวเขาออกว่า ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่มันจะแรงกว่าเดิมเพื่อนๆนะมันจะมีความแรงกว่าเดิมคือแบบทำให้เราป่วยหนักกว่าเดิมมาจากจากสมัยก่อนเนี่ยขนาดไม่แรงเราก็โอ้โหป่วยเป็นสองอาทิตย์เนาะนอนติดเตียงทั้งอ้วกทั้งเข้าห้องนห้องน้ำ แบบคือไข้หวัดใหญ่เนี่ยแทบลุกไม่ขึ้นเอาง่ายๆทุกคนแต่อันเนี้ยคือข่าวเขาออกจอยดูข่าวกับพี่แอนดี้เขาบอกว่า สายพันธุ์ใหม่เนี่ยโอ้โห แบบฤทธิ์อะฤทธิ์ของของการป่วยอะจะใช้เวลานานมากแล้วก็แบบ ป่วยหนักอะเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะจอยก็เลยแบบว่าอยากหาอาหารได้สดมาแบบให้มันโล่งๆคอจ้ะทุกคนจอยก็ได้เมนูนี้ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวจอยก็จะ เอาคลิปงานสังสรรค์ในงานแต่งงานของญาติพี่แอนดี้ให้ดูท้ายๆคลิปนะทุกคนนะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวจอยก็จะไปนั่งทานแล้วก็คุยกันไปจ้ะทุกคน
มาจ้ะทุกคนทีนี้มากินกัน โอ้ย ฝนตกข้างนอก เสียดาย กระดูกเป็ด เอาไปย่างก็อร่อยอยู่เพื่อนๆแต่ว่ามันเหนียวถ้าไปย่างอะเนาะ แล้วแต่คนชอบจอยต้มอย่างนี้แหละมันเข้ากับบรรยากาศ ญาติจอยเขาก็ไปเที่ยว เมื่อคืนนี้ก็ไปปาร์ตี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะนิดๆหน่อยๆเพื่อนๆจอยไม่ได้ค่อยได้ถ่ายอะไรหรอก ย่าก็เลยแบบว่าไปปาร์ตี้ เมื่อคืนแล้วก็พอปาร์ตี้เลิกประมาณ เที่ยงคืน ลูก ลูกเขยไม่ใช่ลูกก็ลูกเขยนั่นแหละเนาะเขาเป็นแฟนกันอะ ลูกเขย ย่าก็เลยขับรถ จากงานจากงานเลี้ยงสังสรรค์เมื่อคืนอะ ตรงไปที่แมนเชสเตอร์เลยจ้ะ เพราะว่าแกมีเที่ยวบินแต่เช้าย่าจอยอะ แกบินกับตีห้านะบินอะ แกไปเที่ยวประเทศอินเดียเหมือนที่ว่าแกไปทุกปีของแกนั่นแหละแกไปแกไป บางทีแกก็ไปสองเดือนบางทีแกก็ไปเดือนหนึ่ง รอบนี้ไป ไปเดือนกว่าๆจะหกอาทิตย์แล้วเนาะ แกก็จะไปหาเพื่อน เพื่อนแกที่ภาคเหนือของอินเดียก่อน แล้วถึงจะกลับมาตรงไอ้เมืองรัฐกัวทุกคน พี่แอนดี้ก็มีความสุขอยู่ เจอแบบญาติพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตากันอะ แซ่บทุกคน มาเด้อเราจะกินอีกก็คำสองคำแล้วจอยก็จะจบคลิปทุกคนเราจะเอา คลิปเมื่อคืนใส่ลงไปด้วยจะได้เห็นบรรยากาศ ก็จะมีพี่สาวแอนดี้ น้าสาวแฟนแม่ย่า แล้วก็ เจ้าบ่าวเจ้าสาวลูก เจ้าบ่าวไอ้ลูกเจ้าสาวเพราะว่า เขามีลูกติดเนาะก็รุ่นเดียวกับพวกน้องไม้นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ใช่บรรยากาศเหมือนบ้านเราหรอกทุกคน แต่ละงานมันไม่เหมือนกัน แต่งงานที่เนี่ยตอนที่ว่าแต่งงาน อ่าน้องสาวของเจ้าบ่าวอ่ะเนาะ อ่าลูกสาวนะนะลูกน้าสาวแฟนแฟนอ่ะ ตอนที่เขาแต่งอ่ะอันนั้นน่ะจัดใหญ่อยู่ จัดแถวแถวเอฮาริกะอ่ะเพื่อนๆ อันนั้นจัดใหญ่คนเยอะอยู่นานแล้ว สิบกว่าปีแล้ว ส่วนลูกชายน้าสาวอะก็เพิ่งมาแต่งงานครั้งแรกเนี่ยอายุจะห้าสิบแล้วเพิ่งมาแต่ง ไม่ใช่เลยห้าสิบกว่าแล้วอืม อายุห้าสิบกว่าไม่ใช่จะจะห้าสิบห้าสิบกว่าแล้วก็เป็นรุ่นน้องแอนดี้ไม่กี่ ไม่กี่ปีอ่ะอืม เพราะแอนดี้ก็เคยเลี้ยงยามที่น้าสาวออกไปข้างนอกข้างนอกก็ จะ ดูแล สองคนเนี้ยให้น้าสาวอืม มาเด้อ โล่ง เจ็บคอด้วยมาซดอย่างนี้โอ้ชื่นใจมาทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเตรียมตัวจะไปงานเลี้ยง เอ่อแต่งงานเขา ที่นี่เขาไม่ถือนะจ๊ะถ้าใส่แต่ข้างในจอยก็ใส่สีอื่นสีน้ำเงินกับสี น้ำตาลแจ็คเก็ตมันต้องหาอะไรให้อุ่นๆเพื่อนๆต้องเลยใส่อย่างนี้ พี่แอนดี้กำลังไปรับแม่ย่ากับพี่สาวเขาเพราะว่าวันนี้เป็นวันแต่งงาน เอ่อเขาเลี้ยงฉลองไอตอนแต่งอ่ะไม่ได้ไปแต่เขาเชิญตอนไปไปทานอาหารเย็นน่ะเพื่อนๆนะไปเลี้ยงฉลอง ตอนเย็นน่ะ ก็จะมีรวมญาติกันจ้ะทุกคนนะแล้วย่าเขาก็จะไปเที่ยวประเทศอินเดียพรุ่งนี้เลยพอจบจากงาน สังสรรค์ในคืนนี้ย่าก็จะไปสนามบินแมนเชสเตอร์ไปอินเดียประมาณ เดือนนึงอะทุกคนนะ เขาจะไม่ถือนะเพื่อนๆนะจอยก็ใส่ของจอยอย่างเงี้ย จอยร้อนเดินวนไปวนมาอย่างเงี้ย สีแดง ข้างนอกแจ็คเก็ตสีดำค่ะ ใส่ไป
พอมาถึงงานก็จะประมาณนี้จ้ะคู่บ่าวสาวเขาก็จะขึ้นมาเต้นจ้ะทุกคนที่นี่เขาก็จะจัดสไตล์แบบของเขานะเพื่อนๆนะแต่ละงานก็จะจัดแตกต่างกันไปจ้ะมันแล้วแต่ ทางเจ้าสาวเขาจะจัดอะจ้ะทุกคนเขาก็จะมีแขก ก็คือญาติทั้งฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าบ่าวเพื่อนฝูงของทั้งสองฝั่งนั่นแหละจ้ะทุกคน วันนี้ก็ญาติพี่น้องแอนดี้เขาก็มากันเยอะจ้ะนะญาติทางเจ้าบ่าวก็คือพี่แอนดี้พี่สาวแอนดี้และนี่ก็คือแม่เจ้าบ่าวจ้ะทุกคนคนที่นั่งอยู่ก็คือน้องเขยของแม่ย่าจอยเนาะคนเสื้อดำก็คือเอ่อเพื่อนแม่ย่าตั้งแต่สมัยเขายังไม่มีลูกมีเต้าอ่ะจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะบรรยากาศก็ประมาณนี้เราจะใส่สีอะไรก็ได้จ้ะงานเลี้ยงอ่ะจ้ะทุกคน ก็มีหลายคนนะเขาใส่ชุดดำจ้ะนะ อันนี้คือแม่เจ้าบ่าวก็เต้นคู่กับเจ้าบ่าวแล้วก็ลูกชายเจ้าสาวก็เต้นคู่กับแม่ของเขานะจ๊ะนะเขาก็เต้นกันน้องสาวแม่ย่าจอยเขาตัวเล็กจ้ะทุกคนนะเขาตัวเล็กๆนี่แหละจ้ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้จอยก็ไม่ได้ค่อยถ่ายอะไรมากจ้ะถ่ายได้นิดนิดหน่อยหน่อยมันเสียงเพลงเพื่อนๆสักพักหนึ่งเขาก็ปิดไฟ มืดมันก็ถ่ายอะไรไม่เห็นจ้ะขนาดแค่นี้มันก็แบบลางๆเลือนๆไปจ้ะทุกคนคนที่นั่งนี่ก็พี่สาวแอนดี้กับแอนดี้จ้ะแล้วก็น้าสาวแฟนคุยกับเพื่อนเขา
จอยก็ได้เอาคลิป สั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศเนาะเพื่อนๆนะจอยไม่ได้ถ่ายอะไรมากหรอกจ้ะเพราะว่ามัวแต่คุยคุยกันเนาะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย